สวัสดีเจ้า วันนี้ที่บ้านจะทำโรตีไปถวายเพลพระนะเจ้า ทำร่วมกับเพื่อนบ้านเนาะ เพื่อนบ้านก็จะเป็นสำรับกับข้าวนะเจ้า ส่วนที่บ้านและครอบครัวก็ญาติๆ ก็จะทำโรตีนะเจ้า ไปถวายเพลนะเจ้า ไปถวายที่วัดเขื่อนผากนะเจ้า เป็นโรงเรียนสอนพุทธศาสนาสำหรับเณรนะเจ้า อันนี้ก็ไปถวายพระลุงเณรนะเจ้า ก็ทำเป็นขนมเนาะ อันนี้ก็ลัดขั้นตอนมาการทอดเลยนะเจ้า ส่วนวิธีการทำโรตีนะ ย้อนไปดูคลิปเก่าๆ ของอันได้นะคะ
นั่งชมห่างๆ
คุณยายทานสอนทุกขั้นตอนเลยค่ะ ตั้งแต่
มันฮ้อนนะ
ผสมแป้งจนถึงขั้นตอนสุดท้ายทอดแล้วก็กินเลยนะคะ อันนี้เราก็มาถึงขั้นตอนการทอดแล้วก็ใส่ไข่แล้วก็ห่อเลยนะคะ อันตื่นสายได้เหรอเพื่อนๆ <laughs> ส่วนแป้งคุณยายทำทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะ หมักไว้นะคะ หมักแป้งไว้แล้วตอนตื่นเช้ามาก็ทอดอย่างเดียวนะคะ ทอดโรตีใส่ไข่นะคะ วันนี้ ก็ต้องทำให้เหมือนกันทุกชิ้นเนาะ เราเอาไปถวายพระเณรน้อยนะเจ้า ก็ถ้าใส่ไข่ก็ต้องใส่ทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็โรตีใส่ไข่ราดด้วยนมข้นหวานนะเจ้า ไม่ได้โรยน้ำตาลเนาะ วิธีห่อก็ประมาณนี้ค่ะ รองด้วยกระดาษสองชั้นนะคะ ใส่พลาสติกไว้ตรงกลางเนาะ กันน้ำมันแล้วก็นมนะคะ มันกระฉอดแล้วมันจะเปื้อนมือนะคะ อันนี้ก็ไปเด็ดแกะกินได้เลยนะคะ พันๆ กลิ้งๆ นะคะ พับหัวพับหางนะคะ วันนี้ที่บ้านก็ทำมาถวายประมาณ 80 ชิ้นได้ค่ะ อันนี้ค่ะ เผื่อขาดเผื่อเกินนะคะ ก็ทำเผื่อไว้ก่อนนะ การทำบุญทำเผื่อจะดีกว่านะ เวลามันขาดแล้วมันไม่สบายใจ อันชอบทำบุญทำเกินนะคะ คือทำกับข้าวสำรับกับข้าวทำเผื่อไว้ค่ะ เหลือไม่เป็นไร ไม่ซีเรียส เดี๋ยวเรากินเอง <laughs> อันนี้แม่กับคุณป้านะคะ แต่งตัวซะงามเชียว อันนี้ก็ญาติๆ นะคะ ก็เพื่อนบ้านนะคะ ตักสำรับกับข้าวนะคะ จะใส่เป็นถาดนะคะ ลูกเณรน้อยก็ช่วยกันยกนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีไก่นะคะ มีไก่ทอดเนาะ มีส้มตำ มีต้มซุปไอ้มันสำปะหลังนะคะ แล้วก็มีปูอัดนะคะ นะคะ หมูทอด ไก่ทอดนะคะ แล้วก็ข้าวผัดค่ะ เป็นข้าวผัดอเมริกันนะคะ แล้วก็จะตักใส่เป็นถาดเป็นถาดนะคะ มีนม มีโรตีนะคะ ค่ะ น่าทานมากๆ เลยนะคะ รับบุญด้วยกันนะคะ ก็วันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ โรงเรียนที่นี่ก็ยังอยากได้แรงสนับสนุนอยู่นะคะ สำหรับภัตตาหารกลางวันนะคะ ก็ทางพุทธศาสนาท่านก็ซัพพอร์ตนะคะ แต่เราด้วยความที่วัดเราอยู่ต่างจังหวัดกันเนาะ การซัพพอร์ตอาจจะไม่ทั่วถึงนะคะ
หลบให้ลูกเณรหน่อยลูก
เราก็ต้องมีญาติโยมมาช่วยด้วย มาช่วยทำบุญด้วยนะคะ มาถวายเพลนะคะ ก็ที่วัดเขื่อนผากนะคะ อันนี้ก็พระลุงเณรนะคะ อายุน้อยๆ นะคะ อันคาดว่าช้างเผือกในป่าใหญ่ต้องมีค่ะ ต้องมีสักองค์สององค์ที่จบเปรียญนะคะ อาจจะไม่ทั้งหมดนะคะแต่ก็ต้อง
ต้องมีอะมีเปรียญสักองค์สององค์
บ้าง แล้วก็
100 องค์จะมีหนึ่งองค์
พุทธศาสนาต่อไปนะคะ
จบเปรียญ
นี่ก็เป็นการทำบุญอีกแบบหนึ่งเนาะ การทำบุญจะทำด้วยวิธีไหนนะคะ ไม่ว่าศาสนาอะไรก็ได้บุญเหมือนกันนะคะ ทุกศาสนาสอนทุกคนเป็นคนดีนะคะ ไม่แบ่งแยกเนาะ <laughs> อันเป็นคนศาสนาพุทธนะคะ ก็ทำบุญแบบชาวพุทธนะคะ อันนี้ก็เก็บบรรยากาศโรงทานมาฝากนะคะ ก็นำสำรับกับข้าวนะคะ มาถวายนะคะ อันนี้ก็ วันนี้ก็มีพระประมาณ 45 รูปนะคะ มาไม่ครบเนาะ แต่เราก็ทำเกินไปก่อนไม่เป็นไร <laughs> นะ ถ้ามันเหลือแล้วก็ฆราวาสฉันเองก็ได้นะคะ แต่เผื่อขาดเผื่อเกินนะคะ อันนี้ก็มาถึงขั้นตอนถวายนะคะ อันนี้พระอาจารย์นะคะ พระอาจารย์ผู้สอนนะคะ ก็ให้โอวาทเนาะ แล้วก็ยกมือไหว้รับพรนะคะ รับศีลรับพรไปด้วยกันนะคะ โอเค เก็บบรรยากาศนะ อันก็ประมาณ 3 เดือนถึงขึ้นมาทำบุญทีหนึ่งนะคะ ก็การทำบุญโรงทานนี่ทำเองไม่ได้นะคะ ด้วยพระสงฆ์องค์เจ้าเยอะค่ะ ประมาณ 40-50 รูปเนี่ยเราทำคนเดียวไม่ได้เนาะ เราก็ต้องชวนเพื่อนบ้านด้วยนะคะ การทำบุญเราก็ต้องรวมๆ กันทำบุญจะได้บุญเยอะกว่าเราทำเองนะคะ ทำเองมันก็หนึ่งก็อาจจะเหนื่อยด้วยนะคะ แต่ถ้ามากันเยอะๆ ช่วยกันทำคนละนิดละหน่อยเนี่ย มันได้ทำแบบมีความสุขทั้งผู้ให้ทั้งผู้รับนะคะ อันนี้ก็พิธีทางสงฆ์นะคะ รับศีลรับพรด้วยกันค่ะ อันนี้แอนก็เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะคะ เจอกันคลิปหน้าเนาะ เจอกันที่บ้านค่ะ